สวัสดีครับ ผมศิริ 365 วัน Amazing Thailand ตอนนี้ผมได้พาเพื่อนๆมา ชม สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี ก็คือวัดภูพร้าวนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินชมบริเวณ วัดกันนะครับ ตามผมมาเลยครับ จะมีรูปปั้นรูปเหมือนนะครับ เกจิ ดังๆของจังหวัดอุบลราชธานีและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ซึ่งอยู่ในศาลา ไม้นะครับ ซึ่งมีความสวยงามนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ สำหรับ บริเวณวัดข้างบนนะครับ เราจะมองเห็น ทิวทัศน์ของประเทศลาว แล้วก็ด่านชายแดนช่องเม็กนะครับ ซึ่ง ภูเขาเรียงราย มีความสวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับ ของภาคอีสานเรานะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดอยากมาเที่ยวก็เชิญนะครับ ความสวยงามตรงนี้นะครับ Amazing Thailand นะครับ สำหรับศาลานะครับก็จะเป็น ความสวยงามนะครับ มีต้นไม้เรืองแสงนะครับ ความสวยงามของวัดแห่งนี้นะครับ แขกที่มาเยือนนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเยือนก็จะได้เห็นทัศนียภาพนะครับ ของวัดอย่างสวยงามนะครับ
ตะวันตกดินที่โขงเจียม Amazing Thailand นะครับ ความสวยงาม
ก่อนจากกันขอขอบคุณซาวดนตรีเพราะๆจากท่านธรรมรงค์ยานพฤกษ์นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตาม ผมด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับครับ สวัสดีครับ